สวัสดีค่ะป้าสุค่ะป้าสุมีเสื้อสองตัวนี้มาให้ดูนะคะป้าสุก็ลงภาพนิ่งไว้ให้แล้วนะว่าเออเรามีผังผังที่ป้าสุเขียนขึ้นมาเองเนี่ยนะคะ ตอนที่ป้าสุถักเขาก็ออกมาเนี่ยนะคะ ก็เลยจะมาบรรยายเรื่องของผังนะคะ ที่ป้าสุทำไว้เนี่ยว่าเอ๊ะเราจะอ่านแล้วเราเข้าใจกันไหมป้าสุนะเข้าใจของตัวเองนะคะ แต่ป้าสุเนี่ยก็คือป้าสุบอกแล้วนะคะว่าป้าสุตกเรื่องการเขียนนะเขียนลายออกมานะคะ เพราะฉะนั้นป้าสุก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะป้าสุก็จะต้องเล่าถึงเสื้อสองตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นเป็นเป็นถักก่อนนะคะ ตัวที่ถักก่อนแล้วก็เขียนผังออกมานะอันนี้เป็นถักทีหลังนะคะ แต่ว่าวัสดุถักเนี่ยเขาจะแตกต่างกันนะคะ เอาตัวแรกก่อนนะ ตัวแรกเนี่ยก็คือเป็นไหมแมวเบอร์สิบหกนะ แล้วป้าสุก็ใช้เข็มเบอร์หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้านะคะ หัว หนึ่งจุดห้า มิล อ่า ตรงนี้เป็นไหมแมวยกเว้นตรงแถบนี้ค่ะ สีเหลืองเนี่ยค่ะ คือป้าสุมองสีแล้วก็คือ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยไปนิดนึงป้าสุต้องการความตื่นเต้นนะคะ ก็เลยก็เลยใช้ด้ายถักวีนัสที่มันเป็นเบอร์ยี่สิบนะคะ เอามาถักขั้นสักสีหนึ่งนะคะ เพื่อให้มีความแตกต่างเนี่ยนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ถักจากบนลงล่างค่ะมาแบบนี้นะคะ มาแบบนี้แล้วป้าสุก็ก็ ทำตรงนั้นออกมานะคะทำลายออกมาแต่ป้าสุให้ดูนะคะว่าอกเขาเท่าไหร่นะ อกเขาให้ดูด้านนี้นะวัดด้านนี้ให้ดูเพราะว่าจะได้เห็นชัด เราจะเห็นว่าเวลาที่เรา เราวัดกับพื้นอย่างเงี้ยนะคะ มันจะน้อยใช่ไหมคะเนี่ยสิบหกครึ่งสิบหกครึ่งนิ้วเนี่ยก็เท่ากับสามสิบสามเนาะสามสิบสามนิ้ว แต่ว่าเราไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าแบบนี้ค่ะ นะเนื้อของเขาเป็นอย่างนี้นะคะ นี่มีการยืดขยายเนี่ยยืดได้เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงอกสามสิบหกก็ยังใส่ได้นะคะ อันนี้ป้าสุก็ถักในเนี้ยในเนี้ยป้าสุก็จะบอกไว้นะคะว่าป้าสุใช้ลายใช้ลายนี้นะคะ ใช้ลายตัว วี ซ้อนค่ะ ก็คือประมาณนี้ คือป้าสุไม่อยากเขียนนะว่าเขียนไม่ไม่ค่อยเข้าใจ แต่เราเราถักจากบนลงล่างมันก็เลยจะเป็นแนวนี้นะคะ แบบนี้นะ บนลงล่างบนลงล่างมาเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ นะ ซึ่งครั้งแรกเลยป้าสุทำโซ่นะคะ ตรงคอเนี่ยเป็นโซ่ เป็นโซ่เฉยๆนะคะ แล้วก็ลงมาก็เป็นเป็นเว้นนะ เป็นแบบอ่าพอหนึ่งคอสลับกับโซ่หนึ่งมาเรื่อยๆนะ มาสองแถว นะคะสามแถวนะ พอแถวที่สี่ป้าสุก็เริ่มให้เป็นตัว วี นะคะ ตัว วี นะ แล้วก็ ครั้งแรกเราสลับกันนะ พอต่อมาก็ไม่สลับละ ก็เป็นถึงแถวที่หก ป้าสุเขียนไว้ว่าหกถึงสิบแปดเนี่ยถักเหมือนเดิมก็คือเป็น วี แบบเนี้ย วี แบบเนี้ยแต่มีโซ่ขั้นสอง สองโซ่แบบเนี้ยค่ะ ตรงนี้เขาชนกันเลยนะคะ พอโซ่ขั้นแล้วก็หลักนี้แล้วก็หลักใหม่เลยแบบเนี้ย แล้วก็โซ่ขั้นแบบเนี้ยค่ะ ก็ถักมาเรื่อยๆนะคะหกถึงสิบแปดคือแถวที่หกถึงสิบแปดเนี่ยถักเหมือนเดิมนะ พอสิบเก้าเราก็เริ่มแยกให้กลายตรงนี้เป็นสามโซ่ค่ะ สามโซ่นะคะ พอพอแถวที่ยี่สิบนะคะ ก็เป็น ขั้นด้วยโซ่สี่นะคะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยสามนาทีแล้ว เดี๋ยวยาวเกินไปป้าสุจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อคลิปสองค่ะ